ไปเลย
ผมจะท่องญี่ปุ่นก่อนนะครับ อิกินิซังยงโกโลคุนานะฮากิคิวยูเกาหลีฮานะทูนเซตเน็ตดาสอดยอสอดดิกบยอดันอฮบยอนรัสเซียอดินดาวะตรีจิตรีเวียดเซียดเซียมโบซิมเดวิดเดซิตฟิลิปปินส์อีซาตาราวาเฮดโลอภัตลิมาอนัมพิโตวาโลเซียมซัมปู ตุรกีบีอิคีอุดเดิดเบดอันเทอร์เจดีเซคิดตุคุตอนเยอรมันไอชไมไตรเวียฟินเซ็กซิเบนอาร์คนอร์เซนฝรั่งเศสเอิงเดอวัวกัดเซ็กซิเซตวิดเนอร์บิด อาหรับวาเฮดอิดเนนสรัสอาราบาคอมซาซิตาซับบาสมาเนียติตาอาสละ สเปนไปเลย Uno dos tres cuatro cinco siete siete ocho nueve diez อิตาลี uno due tre cuatro cinco seis siete ocho nueve dieci หรือว่าแขกอินเดียเอกโดตินชัดวัชเชสัตอาดนอตัส คราวนี้ กินอีกสี่กินเก็กหนอซาซีโงลักชิกโปกจับกินกวางตุ้ง ยัดยี่ซัมซีอึมลกจับัดเกาสับกินกลางอีเออร์ซันซื่ออูลิ้วชีปาเจียวสีเกียวเสือ คราวนี้ กิน แค่ ยิดยี่ซัมซีอึมลูกจับัดจิ้วซึบ เขมรไปเลย มุยปีใบบุญปรำประมุยประบีประใบประมูลดอกพม่าตีนีโอเลงาเช่าคเนซีโกตะเสเวียดนามหมดไฮบาบดนำเสาใบตามกินเมื่อยกะเลียงละเพอนิเพอเซอรีแยคุณโคคุณยิกะลางเตอคีเซลุยแยคือหุยเคาะคุณคิมงอีอ้อแปรเปล่าจื้อเจ้ายิกยกเก๋ามอนมัวบาพวกปอนซอนอราวโบตามจิตจอสวย มวยเบื่อไปปองซองตะเพิดตะโพยจะนั่งตังติว มาเลเซียสตุดัวติกะเอิมปัดลิมาเอินเนมตุจุลบันเซมเลเซบลูอินโดนีเซียซาตุดัวติกาเอ็มปัดลิมาเอินำตูจูเดบันเซมเลเซบลูไอแลนด์เอทไวเทรียวเวียพิมเซ็กซูอันเดอร์เนเทียเดนมาร์กอิโทเทนเวียพิมเซ็กซูอันเดอร์นี่ที่
โอ้โหครบ
เยอะแล้วครับ
ครบแล้วยังพี่
น่าจะพอก่อนครับไว้ว่ากันใหม่ครับ
พออ่ะ งั้นโชว์นิ้วหน่อย
ขอบคุณมากๆเลยครับ
เอ
ขอบคุณมากครับ